ปลาเลือดเลย
จอดฝั่งไหนอะ
ปลอดภัยแล้วนะจ๊ะดีใจด้วยนะจ๊ะ ผมวันนี้เรามารับน้องครีมหมาสุนัขจรจัดที่ถูกรถชนต่อหน้านะ จากโรงพยาบาลทองหล่อเดี๋ยวเราจะนำตัวน้องส่งไปที่ ศูนย์พักพิงอยู่ที่แถวเขาใหญ่นะครับโคราชเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ไหน
ขอบคุณครับ
ผมครับพี่ผมครับสวัสดีครับ
ไประวังนะครับพี่ แล้วครับ
งงเลย ชีวิตกูมาตกตรงนี้ได้ไง ชีวิตเราจะไปไงต่อ ไม่ต้องท้อไว้อย่างน้อยมึงก็ไม่ตายไว้หนู สู้ต่อไป ผมเนี่ยไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็เห็นรถกระบะคันนึงเนี่ยชนมันต่อหน้าต่อตาเลยและภาพที่ผมเห็นเนี่ยก็เป็นหมาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานอยู่กลางถนนเลยแบบสภาพแบบเลือดกบปาก คือในหัวของผมเนี่ยคิดไว้อยู่สองอย่างเลยว่าถ้าผมจะวิ่งหนีมันเนี่ยแม่งทำไม่ลงจริงว่ะผมก็เลยแบบหันหลังกลับไปเว้ยแล้วช่วยมันดีกว่าว่ะก็คือแบบอยากจะเอามันมาข้างทางก็ยังดีอ่ะดีกว่ารถแม่งเหยียบเป็นหมูสับหมูเละๆที่เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วเห็นหมาแม่งอยู่ข้างทางแล้วตายสภาพแบบเละผมไม่อยากเห็นภาพนั้นว่ะแล้วตอนเนี้ยน้องครีมได้รับการรักษามาเป็นระยะหนึ่งแล้วใครที่ติดตามในเพจเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่า มันเริ่มมายังไงตอนนี้นะครับผมกำลังนำตัวน้องครีมเนี่ยไปส่งให้กับเจ้าของคนใหม่ที่เขาจะรับอุปถัมภ์นะครับน่าจะเป็นศูนย์พักพิงสุนัขพวกพิการอะไรด้วยนี่แหละครับเดี๋ยวผมก็ยังไม่รู้จักเขาแบบจริงๆจังๆนะเดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดต พอถึงสถานที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอัพให้ดูอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ
ไงลูก เหมือนเลือดเข้าตาข้างนึงเลยนะ
ใช่มันน่าจะโดนกระทบไปตรงเนี้ย
แต่ถ้าหยอดบ่อยๆหาย
ยอดบ่อยๆหายใช่ไหม
ใช่ แล้วหมอเขาบอกว่าพิการตลอดเหรอคะ แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเราแต่มันใช้ระยะเวลาอาจจะเดินได้เพราะว่าหมาที่เนี่ยเดินได้แล้วหลายตัวรักษาเอง
แต่หนูว่าเขาก็ฟื้นตัวเร็วอยู่นะเนี่ย
ความเป็นมามันมาอย่างไงพวกเนี้ยแล้วป้าที่นี่คือที่ไหนยังไง
ความเป็นมาก็ ก็นี้เป็นที่บ้านป้าเอง
อ๋อ
ที่ตรงนี้ที่ของป้าเองสองไร่
อืม
คือที่แรกเลยน่ะ ความสงสารนะแล้วแถวในละแวกหมู่บ้านเนี่ยเขาก็แบบให้ช่วยไง เริ่มแรกตอนนั้นไม่ได้เยอะขนาดนี้ ก็ทีละนิดทีละหน่อยบางทีเขามาถึงหน้าบ้านแล้วก็คนขอความช่วยเหลือมาว่าหมาตรงนั้นตรงนี้น่ะนี่เราถ้าเราไม่รู้อ่ะ เราก็ไม่คิดอะไรแต่ถ้าเรารู้ถ้าเราไม่ช่วยก็เหมือนเราบาปอ่ะ
โอ้
เพราะชีวิตเรานะให้เขาหมดแล้ว
จริงๆอะชื่อของป้าจริงๆเลยคือชื่อป้าแหม่ม
ชื่อวาสนาเซียงม้าป้าแหม่ม
อ๋อชื่อเล่นชื่อป้าแหม่มแล้วก็รับเลี้ยงดูหมามา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ก็คือ
ใช้ชื่อเดียวเฟซเดียว
ในพื้นที่ของตัวเองด้วยรับเลี้ยงโดยแบบว่าตามมีตามเกิดเลยทั้งเอารถไถไปจำเป็นหนี้ชาวบ้านเป็นอะไรแต่ว่าใจมันรักไปแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเรียกง่ายๆว่าทาสหมาเป็นแบบว่าเลี้ยงดูไปแล้วอ่ะ
ทั้งที่รู้ว่า
แล้วมันถอนตัวไม่ได้
เราไม่ไหวแต่เราอดไม่ได้
อ๋อก็เห็นวันนั้นนะครับคือเหตุการณ์ที่ผมลงคลิปไปเนี่ย ป้าแหม่มเนี่ยคนแรกนะที่ทักเข้ามาบอกว่า ถ้าหมาตัวนี้ไม่มีที่ไปป้าขอรับเลี้ยงเอง ก็ตอนนี้ผมได้นำเจ้าครีมมาส่งที่บ้านป้าแล้ว คือผมขอเป็นตัวกลางผ่านสื่อนะว่าใครที่อยากจะช่วยทำบุญค่าอาหารหรือค่าอาหารเม็ดให้กับคุณป้าไม่มีบังคับนะครับหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทหรือจะกี่บาทก็แล้วแต่โอนเข้าบัญชีป้าโดยตรงนะครับค่าใช้จ่ายที่ผมออกไปนะครับผมขอ ไม่เอาอะไรเลยสักบาทนะครับอันนี้เสียไปอยู่ที่สามหมื่นสี่ส่วนใครที่อยากจะช่วยป้าจริงๆสามารถโอนได้ที่บัญชีป้าเลยโดยตรงป้ามีบัญชีไหมครับป้าบอกไปเลย
มีค่ะ
อ่าพูดไปเลยครับ
ธนาคารกรุงไทยค่ะวาสนาเสี่ยงม้าสามสามเก้าศูนย์สองสองห้าเจ็ดแปดหนึ่ง
ครับ อ่ะ
กรุงไทย
โอเคครับถ้าใคร
ใช้ในบัญชีบัญชีเดียวค่ะ
อยากจะช่วยป้าแหม่มนะครับดูแลค่าอาหารหรือว่าจะมาร่วมบุญ